ฟาร์มเทค 2 เมตรมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นพาชมโรตารี่ใหม่จากค่ายฟาร์มเทคนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น FTR2066XT ค่ะ เป็นโรตารี่ขนาด 2 เมตรนะคะ ตัวนี้เป็นตัว super charge ด้วยนะคะ super fast ค่ะ หัวเร็วหัวไว แกร่งแรงทนนะคะ เป็นโรตารี่ขนาด 2 เมตรนะคะ FTR2066XT ค่ะ ตัวนี้นะเป็นโรตารี่ที่ใส่แทรกเตอร์ขนาด 50 แรงถึง 70 แรงม้าได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นโรตารี่จอบหมุน 11 บัวใบปั่นนะคะนี่ค่ะ 66 ใบนะคะ ก็คือมีซ้าย 33 ขวา 33 นะคะ ตัวนี้นะ 11 บัวใบปั่นนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ใส่ 50-70 แรงม้าได้เลยนะคะ ตัวใบนะคะเป็นโลหะนะคะ ผสมซิลิคอนค่ะทนทานต่อแรงเสียดสีนะคะ แล้วก็ตัวองศาใบเนี่ยปรับมาเพื่อให้ใช้ในการปั่นนะคะ ทั้งดินแห้งแล้วก็ดินเปียกได้ดีเลยนะคะ ส่วนตัวหัวเกียร์ค่ะตัวนี้นะคะ หัวเกียร์ขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของตัวหัวเกียร์เนี่ย260 มิลนะคะ เดี๋ยวนะถ้าทางนี้จะเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะ หัวเกียร์ขนาดใหญ่นะคะ เป็นระบบเฟืองแบบฟันเฉียงนะคะ ตัวนี้ค่ะ ออกแบบมาให้ทำงานได้เงียบแล้วก็ทำงานได้สบายขึ้นนะคะ ส่วนตัวห้องโซ่ค่ะ ตัวนี้ห้องโซ่ขนาดใหญ่นะคะนี่ค่ะ ตัวห้องโซ่นะคะ เป็นโซ่ขนาดใหญ่นะคะ ตัวโซ่ตัวนี้นะ แล้วก็มีตัวตั้งโซ่อัตโนมัตินี่ค่ะ ทำงานได้ง่ายนะคะ เป็นตัวตั้งโซ่อัตโนมัติค่ะ ตัวสกีปรับได้4ระดับนะคะ แล้วก็มีดุมตรงนี้นะคะ รองในเรื่องของการลดการสึกนะคะ ส่วนตัวฝา เป็นทรง S curve ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย ตัวฝาหลังเป็นทรง S curve นะคะ หนา3มิล2ชั้นค่ะ ตัวนี้นะ ตัวฝาหลังนะคะ ปาดดินได้เรียบ ไม่บิดงอง่ายนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นตัว S curve นะคะ หนา3มิล2ชั้นนะ ส่วนตัวขายึดนะคะ นี่ค่ะ <coughs> รุ่นนี้มีขายึด2จุดนะคะ นี่ค่ะ ปรับได้6ระดับนะคะ ตัวขายึดฝานะคะ ตัวนี้นะสำหรับตัว2เมตรจากฟาร์มเทคนะคะ ห้องเกียร์ขนาดใหญ่มากๆนะคะ หัวเกียร์ใหญ่ค่ะตัวนี้ค่ะ โครงสร้างนี่ตัวแขนกลางนี่แข็งแรงใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะ ขนาด2เมตรนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ มีแผ่นรองกันสึกด้วยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นโรตารี่ขนาด2เมตรนะคะ ตัวนี้หน้างานจะอยู่ที่2เมตร5เซนนะคะ ขนาดทั้งตัวเนี่ยจะยาวอยู่ที่2เมตร18เซนนะคะ ความกว้างอยู่ที่89เซนนะคะ ความกว้าง89เซนแล้วก็ความสูงจะอยู่ที่1เมตร13เซนน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่450กิโลกรัมนะคะสำหรับ FTR 2066XT ตัวนี้หนัก 450 กิโลกรัมค่ะ เป็นโรตารี่ขนาด 11 บัวใบปั่น 66 ใบนะคะ ซ้าย 33 ขวา 33 นั่นเองค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ดูใบค่ะ นี่ค่ะ ตัวใบเป็นโลหะผสมซิลิคอนนะคะ ใช้งานได้ทนทานแล้วก็องศาใบเนี่ย ออกแบบมาเพื่องานปั่นโดยเฉพาะเลยนะคะ ราคานะคะ แจ้งราคาก่อนตัวนี้ ราคาปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ 71,500 นะคะ 71,500 นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ FTR 2066XT ตัวนี้เป็น super Fast ด้วยนะคะ 71,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับโรตารี่ขนาด 2 เมตรจากฟาร์มเทค สินค้าใหม่ บริษัทรับประกันให้ 1 ปีนะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับตัวโรตารี่จอบหมุนใหม่จากค่ายฟาร์มเทคค่ะ สอบถามได้เลย มีหลายขนาดนะคะฟาร์มเทคมีตั้งแต่ตัวเมตร3มี80นะคะ เมตร3เมตร6เมตร8เมตร9 2เมตร2เมตร20แล้วก็2เมตร4นะคะ หน้าร้านเราอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศสอบถามสั่งซื้อที่ 0810462640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ